สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SapaiSweden นะคะ วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังของซานตาคลอสค่ะซานตาคลอสไม่ใช่ซานตาคลอส <laughs> ซานตาคลอส ที่ ทำหน้าที่ในการ แบกของขวัญขนของขวัญมาจาก อังกฤษแล้วยังต้องมานั่งห่อเองนะคะ <laughs> วันนี้ซานตาคลอสสองคนผัวเมียกำลังช่วยกันค่ะ อันไหนที่ให้ซึ่งกันและกันก็จะซ่อนนะคะ ไม่ให้เห็น แต่อันไหนที่ให้เด็กๆเราก็จะ ดูได้ค่ะ เพราะต้องให้คุณภรรยาห่อค่ะ คุณป๊าป๊าเป็นคน ดูว่าอะไรให้เด็กคนไหนนะคะ ให้ลูกคนไหนเขาก็จะ แยกๆแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าเบื้องหลังจะ เป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สนุกสนานนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ เป็นสไตล์ชีวิตครอบครัวของ SapaiSweden นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกปีค่ะ แต่เราก็ยังไม่เคยถ่ายทอดให้ได้ดูนะคะ ปีนี้ก็มารับชม ด้วยกันเลยนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ต่างคนต่างกำลังแพ็คของขวัญนะคะ <laughs> ซานตาคลอส <laughs> ต่างคนต่างแอบไม่ให้กันเห็นค่ะ ตอนนี้ไล่ลูกชายขึ้นไปข้างบนแล้ว <laughs> ส่วนแม่กับป๊าป๊าก็ต่างคนต่างแพ็คต่างคนต่างแอบมองของกัน <laughs> ว่าเยอะดูป๊าป๊า ว่า ซานตาคลอส ว่าเยอะดู Håller du på att packa julklappar?
Nej, det är jag. Hemlis.
Hemligt. ความลับวาซาน <laughs> เสียง <laughs> มีเสียงไว้ใต้หมอนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเมียกะจ่องยุงสีก็สิได้หอจักเทีย
Hade du ett litet paket?
Vilket paket?
En liten låda.
Du menar lådan? Ja, det har jag. Vänta, men jag har lämnat till dig ju. Här. ของยังเต็มห้องนั่งเล่นอยู่เลยค่ะ พี่น้องอ่ะ นอน โอ้ยขากหลายพี่น้อง <laughs> เบื้องหลังของการ ห่อของขวัญนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> เอาใส่ในกล่องเรียบร้อยคนสีห่อได้บัดนี้ ส่วนภรรยาก็ ตะกี้ก็มีนะคะ คุณแม่ก็จะมีตอนที่เราไปซื้ออาหารสดเราก็จะซื้อ gift voucher ค่ะ มี3อย่างนะคะ ก็มี3 gift voucher จะให้ครอบครัวค่ะ ครอบครัวนะคะ เป็นญาติๆกันนะคะ ก็จะ gift voucher จะมีจากร้านคอนสเตรมค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีสามคนค่ะ สามครอบครัวเนาะ แต่เราก็จะให้อย่างอื่นด้วยค่ะ แต่อันนี้เป็นแค่ เริ่มต้นที่คุณแม่เพิ่งนั่งทำในห้องครัว ระหว่างที่คุณป๊าป๊าคุณพ่อ <laughs> ก็กำลังแอบแอบแอบแพ็คของ ที่ซานตาคลอสเอามาลงทั้งกระเป๋าใหญ่ๆ ที่กลับมาจากอังกฤษค่ะ อันนี้ดูได้ค่ะ อันนี้ดูได้ อันนี้เป็นของเด็กๆลูกๆ ตะกี้ซ่อนซ่อนแอบแอบแสดงว่าของภรรยาค่ะ <laughs> ซานตาคลอส ซานตาคลอสคนมากระเป๋าเบอเริ่มเบอเริ่มเทิมห่อเองอีกต่างหาก <laughs> โอ้ตายตาย Har du papper? Behöver du papper?
Ja, jag behöver papper.
Men det är inte tillräckligt som bredvid det som du har nu då. Det.
Ja, det här får du slå in sen. Jag kör bara tejp.
เธอจังห่อให้แล้วเด้อว่าซ่าน ฉันติดเทปซื่อๆ กล่องมันกล่องปริตะกี้พี่น้อง กล่องปริ ของขวัญใหญ่กว่ากล่องนิดนึง ก็ไม่ใหญ่หรอก แต่พอดีเขา ทำมือหนักซานตาคลอสมือหนัก นะ
Alla de här kan du slå in i papper.
De där. Den.
Det är P. P.
Den också. Till mig kanske.
Nej, P.
<laughs> โอ้ของขวัญเยอะมากเลย นี่คือกะ นี่กำลังจะห่อ นี่เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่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 กำลังจะห่อ เดี๋ยวจัดการห่อก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอันนะคะ ไม่ต้องใส่ริบบิ้นก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ส่วนมากเราก็ไม่ต้องใส่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเขียน God Jul ให้ใครเราก็เขียนตรงนี้ หรือเรามีสติกเกอร์มาแปะอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจต่อไปค่ะ อันนี้ฝากเก็บไว้ก่อน อันนี้ได้แล้วสองสามอัน นี่ค่ะ ประมาณนี้ กล่องต่อไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยอุ๊ย อีกหนึ่งกล่องค่ะ เรียบร้อยนะคะ คือเบาแต่เนาะอันนี้ซานตาคลอสแม่นเอาอย่างมาให้สำลีบ่ฮึกอกแกกกอกแกกอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวห่อกล่องต่อไปค่ะ เสร็จอีกหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้ก็เบาๆสงสัยจะสำลีหรือนุ่นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งกล่องนะคะ นี่ค่ะ ซานตาคลอสเด็กๆน่ารักน่ารัก กระดาษห่อของขวัญ ก็จะเป็นรูปซานตาคลอสเทศกาลคริสต์มาสค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จอีกหนึ่งค่ะ เสร็จอีกแล้วหนึ่งค่ะ เสร็จอีกหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย รีบว่าสัน นี่แหละก็จะประมาณนี้ค่ะ มาห่อเอาวันสองวันสุดท้าย รอซานตาคลอสขนข้ามน้ำข้ามทะเลมาค่ะ Mycket julklappar <laughs> från Santa Claus. <laughs> Från tomten. <laughs> Tomten <laughs> kom med stora väskan från England. <laughs> แล้วก็เช้านี้มีซานตาคลอสเอาใบนี้มาทิ้งไว้หน้าบ้านค่ะ แล้วก็รีบไปต่อบ้านอื่นนะคะ เยอะเลยไม่รู้อะไรบ้างเนี่ย ยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะ เพียบในนี้ โอ้ ซานตาคลอสกระซิบมาบอกยังไม่เสร็จ ยังมีอีก2กล่องในกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเดินทางใบโน้นค่ะ ใบไหนล่ะใบโน้น <laughs> โอ้ นี่ค่ะ ของขวัญที่ซานตาคลอสมา ทิ้งไว้ใต้ต้นคริสต์มาส <laughs> ทิ้งไว้หลังจากห่อเสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า เขามีอะไรบ้าง ในนี้ วันที่เด็กๆเขาเปิดของขวัญนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก่อน คริสต์มาส ก็จะเริ่มเต็ม ของขวัญ julklappar ใต้ต้นคริสต์มาสค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของฟรูชิลีและลูกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ